มาถึงคิวคุณแล้วนะคะ ดวงรายปีนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาดูว่าจะมีสิ่งดีๆใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เป็นการพยากรณ์แบบใช้พลังงานของไพ่แล้วก็โหราศาสตร์ดวงดาวแบบตะวันตกนะคะ แบบไฮไลท์ ไฮไลท์เสริมให้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเลือกหินให้คุณก่อน ก่อนอื่นใดก็ต้องขออวยพรนะคะ ให้สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ Happy New Year คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนากันทุกคนนะคะ เนี่ย ชาวตุล ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกคนนะคะ รวมไปถึงขอบคุณสมาชิกเก่าด้วย ใครตามหาคลิปไหนไม่เจอนะคะ ไปดูได้ที่ playlist นะคะ อืม มีคลิปเยอะแยะมากมาย แต่ส่วนใหญ่ช่วงนี้จะมาไลฟ์สดบ่อยหน่อยนะคะ นั่นแหละ ใครเข้ามาไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ สามารถชมย้อนหลังได้นะ สำหรับเพื่อนๆชาวตุล ดูมีอะไรที่มันเป็นไฮไลท์ที่สำคัญของคุณบ้างนะคะ โอ๊ยตายแล้ว ชาวตุลนะคะ ช่วงวันเกิดนะคะ สำหรับโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยาถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ เป็นชาวธาตุลมนะคะ ดาวประจำตัวก็จะเป็นดาวศุกร์นะคะ ชาวตุลนะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ช่องนี้เนาะ keyword ของชาวตุลนะคะ ก็จะเป็นคนที่มี เขาเรียกว่าปรับตัวได้ดี ปรับตัวได้เก่ง เป็นคนที่มีสุนทรียภาพนะคะ อืม แล้วเป็นคนที่รักศิลปะนะคะ รักศิลปะ มีเสน่ห์ มีความสมดุล มีความสวยงาม บุคลิกดี หน้าตาดีนะคะ ชอบ ชอบการสื่อสารนะคะ เป็นคนที่น่าคบหา น่าประนีประนอม ไม่ใช่น่าประนีประนอม เป็นคนที่ประนีประนอม ไม่ชอบแบบมีเรื่องกับใครนะคะ มีเสน่ห์เอาใจเก่งนะคะ เอาใจใส่เก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีชั้นเชิงนะคะ ชาวตุล แล้วก็ไม่ชอบอะไรที่หยาบคายนะ เป็นคนที่สง่างาม รสนิยมดี ฉลาดนะคะ แล้วก็บางทีจะ perfectionist หน่อยนะ แต่ก็รักความสงบนะคะ อืม เป็นคนที่สุภาพ เป็นกันเอง รู้จักกาลเทศะนะคะ แล้วก็รอบคอบนะคะ แต่บางทีจะจู้จี้จุกจิกหน่อยนะ เออ แต่จะเป็นแบบ เป็น จะเป็นคนที่ใช้วาจาที่อ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ แล้วรัก เขาเรียกว่ารักความยุติธรรมด้วย ไม่เอาเปรียบคนนะคะ อืม ชาวตุล เดี๋ยวเราไปเปิดไพ่นะคะ สวัสดีนะคะสำหรับใครที่เข้ามาวันนี้ก็จะมากับปาง เสวยสุขนะคะ ขอพรเอานะคะ ความสำเร็จแบบง่ายดาย Master อืม ใครสนใจเรียนคอร์สไพ่ยิปซีนะคะ ตอนนี้รุ่น สิบสาม เต็มแล้ว รุ่นที่ สิบสี่ นะคะ จะเปิด จะเปิด อ่า ลงทะเบียนในช่วงปลายเดือนมกราคมปีหน้านะคะ ไงก็ทักหาแอดมินได้นะ สวัสดีทุกคนที่แบบว่าแวะผ่านเข้ามานะคะ ก็จะพยายามทำ สิบสอง ราศีให้เสร็จก่อน <laughs> ค้างไว้นานแล้วนะคะ โอ้โห คิงถือเหรียญนะคะ ชัดเจนไหมเอ่ย น่าจะชัดเจนนะคะ The Fool The Tower แปดเหรียญ Hermit นะ Happy New Year นะคะ กับเพื่อนๆที่เกิดในลัคนาราศีตุลทุกคนนะคะ ขอให้มีแต่ เรื่องราวดีๆ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยกันทุกคนเลยนะคะ อู้ไพ่สวยนะ ชาวตุล ว้าว The Star เอาละค่ะ ไพ่ประจำตัวเป็นคิงถือเหรียญมาเลยทีเดียว นะคะ <laughs> เห็นคิงเหรียญก็โล่งอกแล้วนะ เออ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้คนป่วยเยอะมาก เอาละค่ะ มาดูมาส่องในเรื่องของแบบดาวอะไรที่จะมี อิทธิพลกับคุณในปี หกเจ็ด บ้างนะคะ เพื่อนๆที่เกิดในลัคนาราศีตุลเนาะ อืม อ่ะเห็นแล้วนะคะ ปีนี้นะคะ จะเป็นปีที่แบบว่าบางคนน่ะอยากจะเริ่มต้นธุรกิจนะคะ อืม เกิดขึ้น ต้องบอกว่า มีเรื่องราวที่สำคัญเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวตุล เพราะว่าดาวใหญ่อะ ดาวยักษ์ใหญ่มันย้าย มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เส้นทางแห่งความแบบสุขส่วนตัวของคุณนะเกิดขึ้นด้วยนะ เออ มันเลิศมากตรงนี้แหละ แล้วก็ของคุณมันเริ่ม <laughs> มันเริ่มเปลี่ยนแปลงแต่ช่วงต้นปีเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลเนาะ เอาล่ะค่ะ มีอะไรบ้าง เอ่อ ส่วนที่สำคัญนะคะ จะเกี่ยวข้องกับบ้าน เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะ เออ การเปลี่ยนแปลงมันจะมีหลายช่วงนะคะ แล้วก็ อิทธิพลบางเรื่องก็อาจจะเป็น ไม่ไม่ได้เป็นทุกเรื่อง เป็นเฉพาะบางเรื่องนะคะ อืม มันจะมีในเรื่องของเขาเรียกว่า ความสุขนะคะ ทางบ้านทางครอบครัวนะ เรื่องส่วนตัวก็คือในเรื่องของความรักด้วยเช่นกันนะคะ เออ ถือว่ามันก็เป็นจังหวะที่ดีนะคะ มีช่วงไหนบ้าง มีตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วก็ช่วงกันยานะคะ อืม แล้วก็การเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ บางคนบางท่านจะเข้าไปสู่ในเรื่องของคุณอยากจะเรียนนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ อืม อย่างเช่น อ่า มันจะมีช่วงหนึ่งนะคะ ที่เขาเรียกว่ามันเป็นช่วงดาวที่มีผลกระทบกับคุณในเรื่องของการศึกษานะเรือนที่เก้านะคะ เออ อย่างเช่นอยากที่จะไปศึกษา หรือว่า ศึกษาต่อเรียนต่อไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ช่วงพฤษภาเป็นต้นไป บางคนก็มีเกณฑ์เดินทางนะคะ หรือว่า ศึกษาศาสตร์บางอย่างนะคะ เออ แล้วมันมีในเรื่องของเส้นทางไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณนะคะ ปีนี้บางคนก็คือแบบในเรื่องของความรักก็จะโดดเด่นพอสมควร โดดเด่นพอสมควรในเรื่องของความรัก และอีกหนึ่งสิ่งก็คือสุขภาพ <laughs> สุขภาพนะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพมา เนาะในอดีตเป็นหรือเปล่า น่าจะเป็นแหละนะคะ อืม บางคนอะ ทีนี้ เรือนที่หกเหรอ เรือนที่หกมันก็เกี่ยวกับสุขภาพอยู่นะ บางคนนะคะอาจจะ ให้ความสำคัญกับสุขภาพมากขึ้นกว่าเดิม นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นะ หรือว่าคุณควรที่จะใส่ใจในเรื่องของสุขภาพนะ ระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนบางท่านนะคะ ในปีนี้อาจจะได้เริ่มต้นธุรกิจนะคะ เกิดขึ้น ธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะคะ ต้องบอกว่า เอ่อ มันจะมีดาวการเงินนะ ที่ไปอยู่ในเรือนที่ อ่า มันจะมีดาวยักษ์ใหญ่ที่ไปอยู่เรือนของการเงินของคุณมานานมาก มันซึ่งมันจะเป็นคน ไม่ใช่สิ มันจะทำให้คุณอ่ะเป็นคนที่รอบคอบ จะทำอะไรก็คิดนะคะ รอบคอบในเรื่องของการเงินเป็นพิเศษ ทำให้คุณได้เปรียบอยู่นะ หมอบอกว่ามันเป็นแบบว่าทำให้คุณได้ฝึกฝน ทำให้คุณได้เปรียบที่ผ่านมา แต่ทีนี้ในปีนี้บางคนบางท่านมีเกณฑ์นะคะ ที่จะเริ่มต้นธุรกิจเกิดขึ้น ธุรกิจอะไรมันเป็นดาวยูเรนัส ดังนั้นอาจจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ อีคอมเมิร์ซ หรือว่าธุรกิจที่ คุณจะมีความรู้สึกดีกับโลกเทคโนโลยีอ่ะ เออ เกี่ยวกับออนไลน์เทคโนโลยี หรือว่า ใครที่เป็นสายนักลงทุนนะคะ เออ ใน ในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ย คุณจะแบบว่าเอามาถูกทางแล้ว เนี่ย มาถูกทางแล้ว คุณจะแบบใช่เลย อย่างเงี้ย แล้วมันมีการแบบ อ่า เทคโนโลยีที่มันทันสมัยนะคะ ดูเหมือน มันจะมีความสำคัญนะคะ ต่อแบบชีวิตทางการเงินของคุณด้วยนะคะ แล้วก็ดาวเคราะห์เรื่องเงินของคุณนะคะ ในเกี่ยวข้องกับ อ่า มันเป็นราศีกุมเนาะ มันจะสนับสนุนนะคะ ในเรื่องของการลงทุนนะคะ แล้วก็ มันเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี คุณอาจจะลงทุนเกี่ยวกับเทคโนโลยี หรือคุณจะ ใช้จ่ายเงินไปเกี่ยวกับแบบเทคโนโลยีมากขึ้นก็ได้นะในปีในปีหกเจ็ดนี้นะคะเกี่ยวกับเทคโนโลยีขั้นสูงเลยทีเดียวนะอืม แต่คุณปรับตัวเก่งนะคะเพราะว่าคุณเป็นชาวตุล flexible อยู่แล้วแล้วเป็นต้นธาตุด้วยนะคะ อืมมันจะมีดาวพลูโตนะที่ย้ายเข้าสู่เรือนที่ห้าของคุณนะคะแต่เขาก็ยังใช้เวลาส่วนหนึ่งนะคะที่แบบอยู่กับเรือนที่สี่ของคุณมานานเท่าไหร่หลายปีมากนะคะสามสิบปีอะนะคะที่อยู่ตรงนี้มาทีนี้บางคนจะมีเขาเรียกว่า อ่ามีพื้นฐานในเรื่องของการเงินที่ดีอยู่แล้วนะคะมาอย่างเงี้ยมันเลยทำให้คุณอะรอบคอบละเอียดทีเนี้ยในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ ปีนี้ต้องบอกว่าดวงดาวของคุณก็ส่งเสริมสนับสนุนนะในเรื่องของการเงินพอสมควรนะคะถือว่า ถามว่าถ้าลงทุนหรืออะไรเป็นปีที่คุณจะเริ่มต้นศึกษา นะคะในเรื่องของ ตลาดธุรกิจอุตสาหกรรมนะคะเออที่มันมีความสำคัญนะคะกับธุรกิจอะไรก็ตามที่คุณสนใจถามว่าได้กำไรไหมก็มีกำไรนะคะมีกำไร เพราะว่า อ่ามันบ่งบอกถึง บางคนอาจจะใช้จ่ายเกี่ยวกับในเรื่องของ เขาเรียกว่าต้นทุนเหรอต้นทุนลูกน้องบริวารหรือว่าเกี่ยวกับเด็กก็ได้นะคะ เออในปีนี้เกี่ยวกับเงินแต่หมอบอกว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่การเงินที่เสียนะเพราะว่ามันสามารถสร้างผลกำไรให้คุณได้นะคะ แล้วก็ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจำนวนมากนะคะจากการที่ ทุกวันนี้ขึ้นลูกใหม่นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ ธุรกิจอะไรบางอย่างที่คุณจะไปทำมันอาจจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ เรือนที่ห้า บุตรเหรอ บุตรสังคม เด็กก็ได้นะเอออีกอันนึงนะคะ อืมแต่ว่าไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรแหละแต่มันเป็นโอกาสที่นำไปสู่ในเรื่องของธุรกิจทางการงานเอ้ยการเงินของคุณนะคะสามารถที่จะสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น นะคะในปีนี้ของชาวตุลนะคะการเงินมีการเคลื่อนไหวแล้วนะคะ <laughs> เออในเรื่องของการเงินของคุณ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะเคลื่อนมันก็มีเคลื่อนสักทีแต่ถ้ารวยก็รวยแบบว่านั่นไปเลยนะนะคะแต่ทีเนี้ย มันทำให้คุณเป็นคนคล้ายๆแบบว่าที่ผ่านมาในเรื่องเงินอะอนุรักษ์นิยมนิดนึงนะคะในเรื่องของเงินแต่ปีนี้มันจะเปลี่ยนไปแล้วเพราะมันมีการ movement บางอย่างเกิดขึ้นนะคะคุณจะมองถึงความมั่งคั่งระยะยาวแล้วก็จะเรียนรู้ถึง เขาเรียกว่า เรียนรู้ที่จะบรรลุความมั่นมั่นคงได้ทีละขั้นทีละตอนนะคะดังนั้นเป็นปีที่คุณอาจจะสนใจการลงทุนนะคะ อืมประเภทที่แบบว่า รอบคอบอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือว่าบางคนไปเกี่ยวข้องกับตลาดหลักทรัพย์ก็มีนะคะเก็งกำไรอะไรอย่างเงี้ยเออเอาเป็นว่าดวงของการเงินของคุณมันเคลื่อนที่นะคะเข้าสู่แบบ ราศีที่มันมีความเป็นคำว่าเทคโนโลยีชั้นขั้นสูงนะคะก็คือราศีกุมอ่ะดังนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นออนไลน์นะคะอืมบางทีไม่กี่ปีข้างหน้าคุณอาจจะเริ่มต้นนะคะเป็นเจ้าของกิจการเองก็ได้สำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะคะเออมันเป็นจังหวะของคุณที่จะก้าวไปสู่ความแบบมั่นมั่นคงเติบโตแล้วก็ขยับขยายไปข้างหน้าเนี่ยในไพ่ก็มีบอกเช่นกันราศีกุมอีกต่างหากนะคะคุณจะได้เริ่มต้น ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆนะคะซึ่งมันเป็นปีที่คุณจะวางแผนนะคะวางแผนตัวเองเข้าไปสู่คำว่าความแบบสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในปีหกแปดด้วยอืม ถือว่าดีมากนะคะในเรื่องของการเงินมันเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก มีอะไรอีกเอ่ย เอ่อ เอาล่ะ ทางด้านอาชีพการงานของคุณนะคะอืม ถามว่าเป็นยังไง มันสงบนิ่งดี <laughs> ไม่ใช่มันดูมั่นคงแล้วก็เงียบสงบดีนะคะไม่ได้มีอะไรที่เป็นอันตราย นะคะ อืม แต่มันก็จะแบบว่าไม่มากไม่น้อยเหมือนเหมือนปีที่แล้วอ่ะมันไม่มีอะไรที่แบบว่าเฮ้ยต่างไปแบบว่าเวอร์วังอะไรมากมายในเรื่องของ งานนะคะอืมก็ยังไปได้เรื่อยๆถึงขั้นประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะเป็นปีแห่งการที่แบบคุณจะเตรียมตัวเข้าสู่ความสำเร็จนะคะอืม ในปีหกแปด นะ เป็นช่วงที่แบบว่าเราเรียนรู้ด้วยอะไรด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะปีนี้ก็เป็นปีที่น่าสนใจเหมือนกัน นะคะในเรื่องของความรักของคุณอย่างเช่นอะไรบ้าง ที่จริงเรือนที่เจ็ดของคุณมันมีดาวที่ว่างเปล่านะแต่ว่า มันอาจจะเขาเรียกว่ามีอะไรบางอย่างที่ไปกระทบนะคะอยู่ ทิศทางเหนือของดาวจันทร์เหรอ แต่ปีหน้าเนี่ยจะแบบปีที่ท้าทายที่สุดนะในเรื่องของความรัก นะคะ แต่ว่าปีนี้ก็เป็นปีที่คุณสุขสมหวังในเรื่องของความรักด้วยนะคะ เออความสุขความสมหวังหรือว่า ความรักที่ดีนะคะมีความสนใจที่จะแบบเข้าสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วก็ โรแมนติกนะคะ โรแมนติกด้วยเช่นกันและปีหน้าจะเป็นปีที่น่าตื่นเต้นในเรื่องของความรัก นะก็คือปีหกแปด นะเอาแหละมาดูในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะอืมดังนั้น ปีปีปีนี้ในเรื่องของเงินหมอโบว่าไม่ได้ลำบากนะคะอาจจะลงทุนบ้างเกี่ยวกับการศึกษาหรือว่านวัตกรรมนะคะ ส่วนครอบครัวก็เป็นอะไรที่มีความสุขดีนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าที่ผ่านมาเป็นคนที่รอมชอมเป็นคนที่แบบว่า โฟกัสที่ครอบครัวพอสมควรนะคะ แต่ปีนี้ก็จะออกมาแบบในไลฟ์สไตล์ของการที่แบบมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างรายได้อย่างเงี้ย นะคะ เริ่มต้นมาเลยนะคะ ตั้งแต่ มกราคมใช่ไหม มกราคมนะคะ หลายท่านนะคะ มีโอกาสที่จะแบบว่าได้เดินทาง นะคะ หรือมีโอกาสที่จะได้ไปศึกษาหาความรู้ไปเข้าคอร์สนะคะ เรียนอะไรบางอย่างนะคะ ออนไลน์ คอร์สออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ พอกุมภาพันธ์นะคะ กุมภาพันธ์นี้ดีมาก คุณจะสุขสมหวังนะคะ เยอะมากกับบางสิ่งบางอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของความรักครอบครัวนะคะ มีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ ไฮไลท์ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวหมอขอโทษ เอาใหม่ กุมภาพันธ์มีเกณฑ์เดินทางพูดผิด มีเกณฑ์เดินทาง มีเกณฑ์เริ่มต้นธุรกิจนะคะ หรือว่าไปเรียนรู้ไปศึกษาอะไรก็ตามนะคะ เริ่มตั้งแต่มา เริ่มตั้งแต่มกรานะคะ จนถึงกุมภาก็มีเกณฑ์เริ่มต้น เดินทางนะคะ เจอสิ่งใหม่ๆ หรือเรียนรู้รวมไปถึง เปิดกิจการอย่างเงี้ยก็มีนะคะ พอมามีนานะคะ มีนาอาจจะแฮปปี้นะคะ บางคนแต่งงาน บางคนแบบก็ก็สุขสมหวังอ่ะ เออ เป็นช่วงที่คุณแบบ เขาเรียกว่ามันสมบูรณ์แบบกับบางเรื่องนะคะ เมษากรกฎาสิงหาเป็นช่วงที่คุณสร้างเนื้อสร้างตัววางแผนนะคะ เข้าสู่การแบบ ความสำคัญในเรื่องของการวางแผนนะคะ อย่างเช่นวางแผนธุรกิจนะคะ หรือว่าวางแผนที่เกี่ยวข้องกับการงานการเติบโตอย่างเงี้ย หรือรวมถึง ความมั่นคงของชีวิตของคุณนั่นแหละนะคะ อืม พฤษภากันยาตุลาเป็นช่วงที่คุณอาจจะขยับขยายธุรกิจหน้าที่การงานหรือว่าเรียนต่อระยะ เรียนต่อต่างประเทศนะคะ หรือว่ารวมไปถึงการขยับขยายสาขาก็เป็นไปได้ พอมาปลายปีนะคะ พฤศจิกาธันวา หรือว่าครึ่งแรกของมิถุนาเนี่ย คือจะเป็นจังหวะที่ คุณสุขสมหวังอีกหนึ่งรอบนะคะเออมีเรื่องราวดีๆหรือว่าผลงานออกสู่สาธารณะนะคะ เป็นช่วงที่แบบจังหวะคุณจับจับจุดธุรกิจได้ถูกทางในช่วงนั้นก็เป็นไปได้เช่นกัน เนาะ อ่า be candid นะคะ ความสามารถอ่ะ เรื่องเด็กนะคะ บางคนทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเด็กจะ work จะปังมาก ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เสื้อผ้าเด็ก อาหารเด็ก หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับแบบ โรงเรียนได้ไหม ที่เกี่ยวข้องกับเด็กอะค่ะคุณ เกิดขึ้นจริงๆ blessing wow เป็นช่วงที่แบบได้รับพรนะคะ เออ สุขสมหวังจริงๆด้วย มีความสุขมากนะคะ อ่ะ มาดูคำแนะนำนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของคุณ แน่นอนนะคะ ที่คุณมาเจอคลิปนี้มันเป็นไซน์บอกว่าการเปลี่ยนแปลงได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ คุณจะได้เจอกับประสบการณ์นะคะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลง เหตุเกิดเหตุการณ์ใดที่ทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงมันเป็นประสบการณ์เช่นกันนะคะ powerful มากๆนะคะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่ break breaking free นะคะทำให้คุณได้อาจจะเป็นอิสระ หรือคุณกำลังเข้าสู่คำว่า relief นะคะ เออปลดปล่อยเรื่องราวในอดีตที่มันผิดพลาดล้มเหลวมาอย่างเงี้ยสิ่งที่คุณทำมาคุณมาถูกทางแล้ว โดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างงานสร้างเงินนะคะ หรือรวมถึงการเรียนการศึกษาด้วยเช่นกันชาวราศีตุล นะ แต่ปีนี้บางคนบางท่านนะคะ จะต้อง make a choice คุณอาจจะทำหลายอย่างเลือกสักแผนนะคะ เพื่อที่จะวางแผนแผนนั้นนะให้มันแบบว่าเคลียร์นะคะ เพราะว่าในปี หกเจ็ด เนี่ย คุณอาจจะวางแผนอะไรในปี หกเจ็ด แต่ทีนี้ปี หกแปด คุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการอะไรบางอย่างที่มันโดดเด่นชัดเจนมากๆนะคะ เออ อันนี้ดูดวงแบบละเอียดมากเลยนะ เอาห้าดาบนะคะ อันนี้เกิดขึ้นนะคะ มันจะมีบางอย่างนะคะ อย่าไปข้องเกี่ยวกับคำว่าการพนัน <laughs> คุณอาจจะรู้สึกว่ามีดวงเสี่ยงอะเออ มีดวงของการแบบ ได้โชคได้ลาภนะคะ แต่คำว่าไม่แน่นอนมันก็เกิดขึ้นได้เสมอนะคะ อืม เกี่ยวข้องกับการพนันหรืออะไรที่ อืม มันจะมี มันจะมีทางอื่นที่ทำให้คุณนะมีความสุขมากกว่านี้ นี่คือไพ่บอกขึ้นมาเลย นะคะ ถ้าคุณคิดจะทำอะไรอยู่ บางคนบางท่านกำลัง lonely นะคะ เป็นช่วงที่คุณน่ะ อาจจะโฟกัสนะคะ ในเรื่องของการสร้างฐานะ เนาะ เออ แล้วก็การที่คุณจะเพิ่มพูนศักยภาพของตัวเองให้เป็นระดับแบบเจ้าคนนายคนหรือว่าเป็นนายของตัวเองได้ master ขึ้นมา หรือเรียนต่อขั้นสูงกว่าเดิม หรือเรียนต่ออะไรบางอย่างนะคะ เอาล่ะค่ะ การจบบางอย่างมันทำให้คุณน่ะ บอกกับตัวเองว่ามันมาถึงจุดจุดหนึ่งเอาแต่ความทรงจำที่ดีๆไว้นะคะ จากนี้ไปคำว่าความปลอดภัยมันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณมีโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่นะคะ ตั้งแต่ต้นปีเลย พลังชีวิตฟูมากๆ ชาวราศีตุลนะคะ อืม เลิศมากเลย เอาล่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งปีของคุณที่ blessing มากๆ ชาวตุล นะคะ โดยเฉพาะความมั่นมั่นคงทางด้านการเงินนะคะ ก็คือรวยนะคะ มั่นคง ความมั่นคงที่แบบว่าฉลาดนะ ไม่รู้จะตั้งคอนเทนต์ให้คุณยังไงนะคะ อืม แต่มันเป็นการเรียนรู้ที่น่าท้าทายพอสมควรในปีนี้เกี่ยวกับนวัตกรรมเทคโนโลยีนะคะ อันนี้แบบแง้มๆให้ เอาละค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ชาวตุลทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ เลิฟๆค่ะ